หลายซีนที่ทำให้เราเห็นว่ามันดีมันอาจจะเหมือนแบบเอามาล้อเลียน แต่ว่าความรู้สึกเราอ่ะมันคือการ copy respect
มันเป็นมากกว่าหนังตลก comedy ทั่วไปจริงๆ มันซึ้งมากเลยนะ จังหวะที่เราแบบดูแล้วได้รับ message นี้แล้วมันทำงานกับเราโอ้โหจดหมายรักฉบับนี้มันซึ้งน้ำตาแตก
มันสื่อสารอย่างจริงใจมากๆเลยครับสำหรับเรื่องนี้
อยากให้คนมาดูเรื่องนี้เยอะจัง เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักว่าละครที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมในโทรทัศน์มันหน้าตาเป็นยังไง ก็เลยอยากให้มาดูเพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่พ่อแม่ของเราคุณตาคุณยายของเราเคยมีประสบการณ์ร่วมมามันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง
เขาบอกว่าเป็นจดหมายรักถึงละครไทย ผมได้รับ message นั้นเต็มๆมาก เต็มไปด้วยความรักและความเคารพวงการโทรทัศน์ วงการละครของเรา
เด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะรู้สึกว่าอยู่กับจอมือถือมากกว่าจอทีวีเนี่ยได้มาดูซิว่าความสุขของคนยุคหนึ่งที่เปลี่ยนผ่านมาถึงยุคนี้เขามีความสุขอะไรกัน มันอยู่ในหนังเรื่องนี้
คิดว่าทุกๆคนที่เติบโตนะครับแล้วก็ได้ชมละครไทยเนี่ยมาดูเรื่องนี้มันจะมีความใจฟูอ่ะ
มันเป็นรางวัลแล้วมันเป็นของระลึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของวงการโทรทัศน์ไทย
มาดูแล้วแบบตลกให้เราหัวเราะ แล้วมันก็ร้ายมากพอที่ทำให้เราน้ำตาซึมได้อะ
มันทำให้นึกถึงบรรยากาศแล้วก็วงการละครที่เคยเจริญรุ่งเรือง มันมีข้อคิดข้อสอนจะสอดแทรกอะไรเล็กๆน้อยๆมันสนุกแล้วก็รับรู้ได้
เราว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นในละครแน่นอน
มาดูนะคะมาดูนะคะทุกคนมาดูค่ะ
ฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย